เกือบหดใส่เจ้าของเฮียใส่เจ้าของทุกคนสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย FC ทุกคน อาหารจานเดียวไว้มื้อนี้ กล้วยหอมทองสองลูก ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ผลงานทุกคน แกงบอนหวาน ใส่ ปลาดุกย่าง ใส่ปลาดุกย่างน้ำยานางข้นๆแล้วก็ใส่ ข้าวเบียร์พี่น้องข้าวเบียร์ ใส่ผักอีตู ยอดชะอมหน่อยนึง มาบาดนี้สวยน้ำกันสดน้ำกันบาดนี้ทุกคน อาหาร อีสานเนาะอาหารเมนูอีสานแบบเนี้ย คือ มันเป็นของโปรดของชอบของยายบลเลยนะทุกคน ผู้ใดว่ายายบลจะกินเบิดบ่นี่ คนเบิดนะคิดอยากไหมมันบ่ได้กินโดนแล้วนะ นี่มันพอเฮาลวกแล้วเฮานึ่งแล้วนะมันก็จะเป็นเส้นแบบนี้เด้ทุกคนเห็นบ่มันก็จะเป็นเส้น เป็นหลอดนั่นแหละ แกงแบบฮ้อนๆ เป็นคนไทยเขาจะชอบแกง ใส่ปลาย่างก็จริงแต่ว่าเขาจะใส่กะทิ ไทยโคราช ยายบลลาวโคราช นัว ปลาย่างทุกคน ปลาดุกย่างมันกับมันๆเนาะมันจะออกรสชาติแบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันหอม มันๆหอมๆ ครับ จะขอเตือนไว้นะเนี่ย คนปากบอนกินไม่ได้เด้อคน คนปากบอนกินไม่ได้ เป็นอย่างก็กินไม่ได้มันคันคันปากกินแล้วมันคัน วันนี้เด็กหน่อยลงเรียนเร็ววันนี้วันพ่อ เลี้ยงโทรไปหาพ่อก่อน <laughs> เลี้ยงโทรไปหาพ่อยี่บุญก่อน บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าจะบ่าย 2แล้ว เป็นไงหล่นหมิงบ่ทันได้ตื่นเนี่ย อู้ เราตื่น 4 โมง 5 โมงแลงเฮา ตื่นมาก็ทักมาโลดดอกแล้ว กินกาแฟกินอาหารเช้าแล้วก็พาหมาไปออกกำลังกายกลับมากะ ไปช้อปปิ้ง
ให้มีการกระจายน้ำตลอดทั้งปี ให้มีน้ำกินน้ำใช้อย่างพอเพียง นายสุพจน์ สมน้อย เบอร์ 1 นายสุพจน์ สมน้อย เบอร์ 1 ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สนับสนุนด้านการขนส่งทางคมนาคม
อบต. หาเสียงแล้ว
ให้สัญจรไปมาสะดวกสบายและปลอดภัย จัดสรรถนน คสล และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะการขนส่ง การเกษตร แหล่งท่องเที่ยว และพื้นที่อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชน แก้ไขไฟฟ้าตกทาง
อบต. หาเสียง สส สส หาเสียง อบต. หาเสียง เลือกตั้งหลังปีใหม่ เบิ่งดอกไม้พี่น้อง อีบนบ่ได้มานั่งกินข้าวอยู่นี่โดนแล้วเด้ บ่ได้มานั่งกินข้าวนั่งกินกาแฟอยู่นี่โดนแล้ว ยามมื้อเช้าก็ตื่นสาย แดดก็ไล่ บางเทื่อก็บ่สะดวก เสียงมันรบกวน เปิดเพลงโรงเรียนแหน่ เปิดเพลงหาเสียงแหน่ ขายของในยามเช้า โอ้โห พี่น้องเอ้ย กินแล้วยายบลสิไปขุดดิน ขุดดินแต้มผัก กินแบบนี้ก็แล้วแลงได้มาเนี่ย มันกินบ่ายๆ อะค่ะ โอ้ ขามันเหนียวออกไปนะ มือผ่ากันแดดมันเนี่ยเอาไป กั้งให้ผัก เขาแต้มใหม่ๆแปะใหม่ๆเขาต้องกันให้กันกั้งแดดให้มันน่ะพี่น้อง สั่นมันตายมันแดดทนแดดบ่ได้ แซ่บ ฮะ แซ่บพี่น้องได้กินแบบนี้แซ่บ ว่าเงียบมันก็บ่แม่นเด้ จักว่าเสียงนกเสียงไก่ว่าเสียงรถเสียงลา มีเวลาตายหยานะมือบ่พี่น้องเอ้ย เอาข้าวเบิด ข้าวเบิดสองปั้นมาง่ายแล้ว กินสมเจ้าของอยากอยู่ สมกับแม่นางเฮ็ดเมื่อยอยู่เมื่อยอยู่เด้ <laughs> พอหลังปวดเอวย้อนอยู่นั่งลอกก็ได้ บ่มีเวลาออกไปทงนาหายายสารเลย งัวอีเค้กออกลูก ก่อน ได้บักผูพะนะ พากันต้มน่องกินอยู่ หน้าพุ่นแล้วยายบลบ่ได้ไปเด้ น้องมันน้าเฮาจั่งซี้พี่น้อง ดูหมอๆแม่ๆไปก็ดีอยู่ แต่ว่ามันก็มีรายจ่าย เดี๋ยวเขาก็มาเจ็บขานั่นขานี่ แม่นแท้คนตายดูว่าหัน โอ้ โอ้ย โอ้ย ศพละ 500 500 ได้อยู่บ่น่ะ อิ่ม อิ่มพี่น้อง เจียงเจียง เจียงเจียงเขาเจ้าหาเสียง อากาศเริ่มร้อน เริ่มกินน้ำเย็นเนี่ยมัน บ๊ายบาย